สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำลำไยสำหรับรับประทานกันค่ะ น้ำลำไยของเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทานคู่กับน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่เราจะนำไปทำน้ำลำไยนะคะ ก็จะมีลำไยอบแห้งแบบฉีกนำไปล้างทำความสะอาด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ มีใบเตย น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี น้ำตาลอ้อย แล้วก็เกลือป่นค่ะ สำหรับวิธีทำน้ำลำไยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ต้มน้ำให้เดือดจัดค่ะ น้ำเดือดจัดดีแล้วก็จะใส่เป็นน้ำตาลไม่ฟอกสี น้ำตาลอ้อย ใบเตย เกลือป่น สำหรับเกลือป่นนะคะ เราก็จะใส่เพื่อให้น้ำลำไยของเรามีรสชาติที่กลมกล่อม น้ำตาลอ้อยเราก็จะใส่เพื่อให้น้ำลำไยของเราสีสวย แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คนเพื่อให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอน้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นลำไยอบแห้งที่เรานำไปล้างทำความสะอาดพักไว้ให้สะเด็ดน้ำลงไปค่ะ สำหรับวันนี้ใช้เป็นลำไยอบแห้งสีทองแบบฉีกนะคะ เวลาเรานำลำไยไปใส่ขวดจะได้ใส่ได้แบบง่ายๆค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย ปิดฝาหม้อต้มต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ สำหรับน้ำลำไยของเราก็ต้มครบเวลา ห้า นาทีแล้วนะคะ เปิดออกมากลิ่นหอม แล้วก็น้ำลำไยของเรานี่สีสวยมากๆเลยนะคะ น้ำลำไยของเราต้มได้ที่แล้ว เพื่อนๆสามารถปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ น้ำลำไยของเราก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมากรอกน้ำลำไยใส่ในขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ จะใช้เป็นขวดแบบไหนก็ได้ หรือจะตักขายแบบเป็นแก้วก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่เป็นเนื้อลำไยลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกรอกน้ำลำไยใส่ลงไปให้เต็มขวดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับน้ำลำไยสูตรนี้เป็นสูตรที่เข้มข้น เวลาเพื่อนๆทานให้ทานคู่กับน้ำแข็งนะคะ สำหรับวิธีเก็บรักษานะคะ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ สามารถเก็บได้นานเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาชิมดูรสชาติกันค่ะ เตรียมน้ำแข็งมาหนึ่งแก้วนะคะ ใช้เป็นแก้ว สิบสอง ออนซ์ เทน้ำลำไยลงไปค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิธีทำน้ำลำไยขวดละ สิบ บาท หอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ